วันนี้นนทิยามาเป็นสะพานบุญให้พ่อสมานนะคะ พ่อสมานเพิ่นเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะคะ แต่ก่อนนี่เคยรับจ้างได้ไปได้นะคะเดี๋ยวนี้ไปบ่ได้ได้แต่นอนนะคะ เลขเพิ่นมาแค่2ตัว2คู่นะคะ เลข2ตัว2คู่จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมน้ำกัน
ย่างไว้เอ็นแข็ง
อืมเอ็นมันแข็ง
ขาแข็ง
ขาแข็ง
โอ้ยกล่องนี่คือบ่เป็นสมประกอบยามเขาสิถ่ายหยังมันบ่ได้แหม
กล่อง
อย่าให้โมโหนะถิ่มเข้าป่านะ ซื้อใหม่ก็ได้นะ
เป็นเลขงวดนี้ก่อน
ศูนย์แม่พี่น้องตั้งกล้องยามพ่อสมาน
โอ้กองหลายจัง
ค่า2 ตัว
จ้า
สองตัว
อันเป็นหยังก็พ่อจังได้เป็นจังซี่ตะกี้คือได้ยินข่าวว่าไปรับจ้างกู้มันไปรับจ้างนู่นนี่นั่นได้อยู่เดี๋ยวนี้ไปรับจ้างบ่ได้
จ้างแบกมัน เอาอดีตให้เพิ่นฟังดู
เหตุและผลเป็นย้อนหยังพ่อ
มันยาวัคซีน
ฉีดยาวัคซีนมา
มันลงพื้นเลย
ลงพื้นขาแข็งมันบ่ค่ะเนี่ยค่ะนนทิยาไทยเห็นขาพ่อสมานนะคะ
ขาแข็งผมบ่ออก
ย่างเองบ่ได้เลยมันบ่ค่ะ
บ่
ต้องมีผู้จับ
ต้องมีผู้จับเวลาเข้าห้องน้ำต้องให้ลูกซอยบ่ค่ะ
มันสิหงายหลัง
แต่ละตนให้เนาะพี่น้อง
มันบวมไปเลยเนาะมันบวมลงเลยนะจ๊ะ
บวมมาเลยมันบ่ค่ะ เดี๋ยวนี้ไปรับจ้างบ่ได้นอนอย่างเดียวมันบ่ค่ะ
นอนลุกเที่ยวลุกเที่ยวนางนี่
เที่ยวลูกเที่ยวนางนอนหลายๆก็
นอนหลายก็บ่ดีเกิดตุ่ม
เกิดตุ่มอยู่หลังมันบ่ค่ะพ่อ
น้ำ
น้ำหลาย
อายุพ่อสมานจักปีแล้ว
2 ปี
อายุ
อายุเพิ่นได้
70 80
73 ปีนี่ล่ะ
มันได้80แล้วติ
บ่73
73 ปี
73 ปีใหม่
โอ้ปวดเอ็นมัน
นอนหลายก็บ่ได้
นอน
นอนหลายก็บ่ได้
กินข้าวแซ่บอยู่นะพ่อ
นั่ง
แซ่บอยู่
กินข้าวดีโพด
กินแล้วก็หนักโต ผู้ส้มอยู่ที่เอวสิฮะ
โอ้ยเคยไปรับจ้างแล้วก็ไปบ่ได้เนาะ
อ๋อฉีดวัคซีนแล้วเป็นเลยอืม
เป็นย้อนวัคซีนเนาะ
แสดงว่า
ฉีด
ร่างกายเฮามันนั่นเนาะมันบ่ถือกับยาวัคซีน
ได้ยัง
ผู้ลางคนฉีดแล้วก็อ้วนผู้ลางคนฉีดแล้วก็จ่อยก็ผอมแล้วแต่คนบ่คือกัน ภูมิต้านทานบ่คือกัน นะคะ
หายแล้ว
เอา
หลาน
เอาคันลูกหลานมาเยี่ยมบัดให้เด้พ่อ
วันนี้ลูกหลานมาบัดไห้พี่น้องเอ้ยบาด
ไม่ใจน้อย
ลูกหลานเพิ่นมาไห้หน้าบาด
โอ้จักสิให้เฮ็ดหยัง
ไม่ใจน้อย
แม่ต้องไปนั่งใกล้ๆแม่แล้วหน่อยแม่แล้วหน่อยใจ
ไปปลอบแล้วแหน่เห็นลูกหลานมาหาต้องดีใจ
อ้าวนนทิยาจะบ่ถามหลายเด้อพ่อเด้อเดี๋ยวก็หายลูกหลานให้กำลังใจเดี๋ยวก็หายนะคะเนาะ
นี่ลูกหลานนะกัน เอาเราให้เพิ่นฟังอันใดก็ได้
อันได้เลขตัวใดก็สิมาแบ่งปันลูกหลานเนี่ยให้ลูกหลานซื้อให้พ่อบ่ซื้อบ่เป็นหยังพ่อบ่มีเงินซื้อให้ FC ซื้อเนาะพ่อเนาะ แล้วนนทิยาจะเป็นสะพานบุญให้เนาะ
70 บ่ เอาก็เพิ่นเว้านี่
1070
อ๋อ10กับ70ซื้อบนให้ซื้อบนหรือซื้อล่างพ่อหรือซื้อบนล่ะ
ซื้อกลับไปกลับมา
10กับ70ซื้อบนล่างนะพ่อเนาะ กลับด้วย เพิ่นน้อยใจเพิ่นเคยย่างได้แล้วเพิ่นย่างบ่ได้พี่
เพิ่นเคย
นั่น
น้อง
หาเงินได้เนาะเลี้ยง
แหละเคยเฮ็ดเวียก
เคยหาเงิน
ครอบครัว
เพิ่นเห็นนี่นางแป้งล่ะ
ได้ นนทิยาสิเขียนว่าไปกลับบนล่าง
เคยเห็นไปรับจ้างนำกันไอ้นางแป้ง
เคยไปนำกันกับแม่น้องระดาพี่น้อง
เห็นนางแป้งแบกมัน
แต่ก่อนไปนำกันแบกมันแบกยังตัดอ้อยยังไปนำ
ไปกลับบนล่าง
แบกมันซ่ากันกับ
กันกับแม่น้องระดาพี่น้อง
นางแป้ง
ตกมา2 ปีเพิ่นไปบ่ได้พี่น้องเอ้ย
นางแป้งผู้น้อยๆ
แม่น้องระดาได้มาเยี่ยมเพิ่
โอสมานหายแล้ว
ไป
นพี่น้อง
พี่น้อง
บ่ได้ เห็นนี่นางแป้งล่ะเพิ่นเห็นเจ้าของไปรับจ้างก็ไป
เพิ่นเคยย่างได้เพิ่นย่างบ่ได้เพิ่นน้อยใจพี่น้อง
แม่น
แต่ก่อนเดินได้แต่ในนี้มาฉีดยาวัคซีนนี่แหละค่ะ
จ้า
ยาวัคซีนก็มีทั้งดีทั้งอันนี้เนาะ
เอา รวยมากเถอะ
นะคะ
รวยมาก
แนวทางของพ่อสมานงวดวันที่ 10งวดวันที่1 มีนาคม
จ้า
2568ให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้เพิ่นบอกว่ามีเลขอยู่2คู่คือ10กับ70นะคะไปกลับบนล่างเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ
คันบ่ถือจะว่ากัน
พอแล้วบอกว่าถ้าบ่ถืออย่าว่ากันนะคะบ่มีผู้ใด
เอ้า
ของ
ว่านะคะเ
บ่มีผู้จัก
ธรรมดา
ป็น
จักคน
บ่มีผู้ใดรู้จักคนแม่นบ่พ่อว่าเลขสิออกตัวใดนะคะให้เป็นแนวทางนะคะนนทิ
บ่
เป็น
รู้จักดอก
ยาเป็นสะพานบุญให้นะคะ
แนวทางซื่อๆ
เดี๋ยวจะเขียนเบอร์โทรให้นะคะเบอร์โทรนนทิยานี้เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์
จ้า
add ไลน์ตามเบอร์ผู้ใดอยากซอยคายาซอยคากับเขาพอเล่านะคะ
จั่งซี้ล่ะจ้า เกิดมาเห็นกับตาจั่งซี้ล่ะ
098 197 1934เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ add ไลน์นนทิยาศรีรอดนะคะ นะคะ พอแล้วหน่อยใจเราเคยไปรับจ้างกับแม่น้องระดา
แม่นกับน้องแป้งนี่ล่ะ
เคยไปรับจ้างกู้มั่นเดี๋ยวนี้เพิ่นไปบ่ได้เพิ่นนอน
เห็นนาง
ไปบ่ได้เพิ่น
อย่างเดียวเพิ่น
แป้ง
สองบัดนี้พี่น้องเอ้ย
น้อยใจเพิ่นให้พี่น้องอะ
แบกมันจนอยากแอ่น
ต้องแน่ใจดอกพ่อ
แนวทางที่พอแล้วให้คือ10กับ70ให้ไปกลับบนล่างเพิ่นบอกว่าออกบ่ออกบ่มีผู้ใดรู้บ่ถืออย่าว่าพอเด้อนะคะ
ตัวละมักสูงอยู่ตอน
เบอร์โทรนนทิยา 0981971934เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ผู้ใดอยากทำบุญกับพ่อสมานนะคะนนทิยาพร้อมที่จะเป็นสะพานบุญให้ทุกบาททุกสตางค์ถึงมือแน่นอนนะคะ1,000,000%นะคะแนวทางมี70กับ10นะคะ
แล้วก็เป็นคนซื่อ จ้า
เพิ่นบอกว่าน้ำหนักต่อกันให้ซื้อกลับน้ำนะคะบ่มีผู้ใดรู้ว่าเลขสิออกตัวใด
จ้า
พอแล้วบอกว่าบ่ออกอย่าว่าให้เพิ่นเด้อนะคะเพิ่นก็อยากแบ่งปันอยากให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้
นางปันลูกหลานคือกันนี่ล่ะ
เพื่อเลขถูกเพื่อได้ค่ายุกค่ายานะคะ ผู้ใดเฮ็ดกับข้าวให้กินมีแต่แม่เนี่ยแม่น
คันบ่
แม่
บ่ค่ะ
ถือมาถามข่าวเนี่ย
นี่ล่ะ ล้างถ้วยล้างชามกับข้าว
เออบ่ถือก็สิมาคือเก่า
<laughs> บ่ถือก็สิมาแล้วว่าคันบ่ถือมาถามข่าวแน่เด้อย่านลูกย่านหลานบ่มาหาบ่พ่อ
นั่นล่ะจั่งซั้นล่ะเลารู้จัก
มันใกล้บ่
บ่ใกล้ดอกจ้า
มันสวยบ่
ใกล้ๆนี่ล่ะ
ไกลอยู่ดอก
นั่งรถแป๊บเดียว
บ่มันใกล้
อีก2-3มื้อเลขก็ออกแล้วใกล้บ่ใกล้บ่มีผู้ใดรู้ให้มันออกก่อนจังสิรู้ว่ามันสิออกตัวใด
จ้าคันโตของพ่อนี่ก็โอ้ย
ขันออก
สาธุแล้วเนาะ
ขันออกในนี่ก็สาธุแล้ว
สาธุแล้ว
เป็นหวัดนี่
เป็นหวัดกินข้าวไป
กินแล้ว
กินแล้วเป็นหวัดกับราก
ผู้ใดแม่บ่เฮ็ดให้กิน
เฮ็ดให้กินนั่นแหล้วหาให้กิน
กินข้าวดีแล้วเนาะ
กินดีอยู่ กินแล้วก็ไปบ่
แปลกเนาะขาแม่เป็นตะยางดีให้ยังยางบ่ได้ขาแข็งหมดเลยแล้วว่า
ขาพี่น้องเอ้ย
แข็งเลย
เป็นย้อนยา
นอนก็บ่ได้
วัคซีนนะคะ
มันนั่น
เมื่อคืนเพิ่นว่าเจ็บแขน
มันนั่นเรียกตรงได้อย่างเดียวเนาะจ๊ะ
เหยียดตรงอย่างเดียว
เรียกตรงอย่างเดียวเลยพี่น้องมันบวม
เวลาเข้าห้องน้ำนี่ต้องมีคนพาเข้า
แม่นต้องโทรเอาลูกตัว
เวลาลุกก็ต้องอุ้มลูกเวลานอนก็ต้องอุ้มนอนแม่
อุ้มลูก เวลานอนก็จับหมอนลง
เกือบแป๊กเกือบทอๆกันกับน้อง
จับขายก ปีนมา
น้องแท็กเตอร์เนาะ
ต้องเทคเตอร์มัน
นั่งโดนบ่ได้ครับผม
ขาบวมมันบ่พ่อ เป็นหยังคือเป็นจังซั่น ผิวพรรณคือคนอายุ18เนาะ
แม่นผิวพรรณดี
ผิวพรรณดีแต่ก่อนหน้านี้บ่ทันฉีดยาวัคซีนเป็นแบบนี้บ่คะผิวพรรณเป็นแบบนี้บ่
บ่ไปรับจ้าง บ่ เพิ่นรับจ้างเพิ่นบุกเวียก
บ่แม่นผิวพรรณบ่ได้เป็นแบบนี้แม่นบ่
มารับจ้างเสียหญ้า
บ่จ้ะ
รับจ้างเสียหญ้าอ้อยหญ้ามัน
รับจ้างเสียหญ้า
เอาทุกแนวแบกมันเสียหญ้าทุกแนวไปจ้างหยังไปหมด
จ้ะ
พอแล้วหน่อยใจเราเค
รับจ้างทั่วไปว่าซะ
เคยหาเงินได้เนาะ
ยหาเงินได้เคยรับจ้างได้เดี๋ยวนนทิยาสิซอยค่ากับข้าวอยู่เด้
ค่ากับข้าวค่าน้ำค่าไฟเนี่ยได้มากับว่านั่นเราก็
อพ่อสิให้เฮ็ดหยัง เราเสียใจแล้วว่าเราเคยไปรับจ้างได้เคยไป
ซื้อกับข้าวกับน้ำ ไปมื้อเช้าก็ได้มามื้อแลงก็ซื้อมื้อแลงจังซี่นะ
หาเช้ากินค่ำเว้าตรงๆเนาะแม่เนาะ
หาเช้ากินค่ำเว้าจังซี่ล่ะ
เดี๋ยวหนูสิหันกล้องไปทางแม่เด้อพ่อ
จ้า
เศร้าไห้ปูน้องสิไห้น้ำ
แล้วหา นะคะโอ้เนาะ เพิ่นน้อยใจเพิ่นเคยย่างได้นะคะ
เพิ่นเนาะเพิ่น
ถามแป้งรวดแป้งจักดี
ซื้ อสมานนี่ต้องหมานเลขต้องเข้าให้เลขเข้าเด้อเทวดาฟ้าดินเอ้ยให้พ่อสมานได้ค่ายกค่ายานะคะนนทิยามาเป็นสะพานบุญให้
มันต้องมานเนี่ยนะ
พี่น้องเอ้ยตั้งแต่ข่อยถ่ายคลิปมาข่อยบ่เคยเจอบทโศกแบบนี้เด้อ ทุกอันทุกอย่างเป็นเรื่องจริงไม่ได้สร้างภาพ
อ่า
ค่ะบ่ได้สร้างภาพว่านั่นเห็นมาเห็นกับ
เราน้อยใจ
พ่ออย่าหายเด้อลูกหลานสิหายน้ำนนทิยาบอกว่าเป็นนะ
เพิ่น
จ้ะ
พี่น้อง
ด้านนั้นเด้อ
เคยหาเงินได้นะจ๊ะเป็นหัวหน้าครอบครัวเนาะไปไสมาไสเพิ่นก็ไปหา
เป็นหัวหน้าครอบครัว
เคยรับจ้างได้
เคยรับจ้างรับบายไปกับแม่น้องนานี่ล่ะ
แม่นรับจ้างกินตลอดพุ่นล่ะลาเลี้ยงลูก
เดี๋ยวหนูจะส่งคลิปนี้ไป
มาตลอด
หาพี่เพิ่นนะคะ
เฮ็ดให้แน่
จ้า
น่าจะได้
นะคะให้ FC โชคดีน้ำเด้อพ่ออย่าให้ FC ได้หัวเด้อค่ะพ่อให้เลขออกบ่ออก70ก็ออก10ให้
เว้านำแน่
FC โชคดีนะเดี๋ยวนนทิยาจะ ให้
เออให้ลูกหลานได้ตัวเว้าฟังตัว
FC ซอยคายุคายาพ่อเนาะเขาคากับเขาให้ได้มีกำลังใจย่างได้ไปเป็นคือคนอื่นเขา
ได้
พ่อต้องออกกำลังกายบ่อยๆ ถ้าเฮานอนอยู่ตลอดมันสิย่างบ่ได้ต้องคอยย่างคอย
บ่ได้ดากก็สิเปื่อย
ก็บ่มีผู้พาไปพามา
จับอันนี้ย่าง
เพิ่งไปหาเงินกันล่ะ
เคย
หา
ขี่
ไปหา
เสียเลี้ยงเสียง่าย
รถเข็นได้ปูนี่ขี่รถเข็นไปเลาะตาม
ลูกไฟก็มีผู้
บ่ไปหยัง
บ้าน
เพิ่นน้อยใจบ่มีคนพาย่าง
มีตั้งแต่เมียไม่จมขึ้นจมลง
เฮาต้อง ช่วยตัว
ขี่บ่ได้เจ็บแขน
นี่ล่ะลากไปลากมาก็เจ็บขี้กันนำกัน
จ้ะ บ่ได้นั่งหลายก็บ่ได้เนาะ
ย่างบ่อยๆเดี๋ยวก็สิย่างได้
จ้า
อ้าวให้ FC โชคดีกับแนวทางของพ่อสมานนะคะ
โชคดีซะ
ดีมันๆเด้อพี่น้องเด้อ
ถือ
ลูกหลาน
ตรงๆเลย
ให้
โชค
เด้อ
ถือทุกคนเนาะพ่อเนาะ
ดีก็เว้าไปนะ
ถือเลข
เสียงดังเอาแน่ล่ะ
มันถึงเรามาส่ง
นะคะ <laughs> ถือเอามาส่งเอามาส่งแท้
มันมีเงินซื้อกินเลย
มีเงินซื้อกิน
เราว่าเราบ่มีเงินซื้อจีนอ้าวให้ FC สวัสดีส่งมันกับพ่อสมานนะคะ
มีหาเกี่ยวว่ามีจักบาทเนี่ย คือจังหนึ่งบ่มีจักบาทนี่นะแปลง
จ้าจ้า
จ้ะ
เขามาเก็บค่าน้ำจังซี่
เป็นวัด